หาพี่เลี้ยงครับ เอาละครับสวัสดีแฟนมวยทุกคนครับวันนี้เราอยู่กันในช่วงที่2ครับของศึกมวยมันส์สนั่นเมืองprydetvครับที่เวทีมวยรังสิตนะเป็นฝ่ายแดงครับแสงมรกตครับปะทะกระเด่นชัยครับ เปิดมายก3ครับ โอ้โหแดงไปต่อ5-6-1เลยครับตอนนี้ครับ โอ้จะบ้าครับ ราคาไวจัดครับ แล้วบอกว่ามวยคนละชั้นเนี่ยนะ มาดูครับว่าจริงหรือเปล่า โอ้สับขวาซ้ายไป บอกหมัดครับ น้ำเงินนี่เด่นชัยนี่ขยันจัดเลยครับ 2-3 ยกที่ผ่านมานี่เดินใส่อย่างเดียวเลยครับโอ้แล้วดูครับ โอ้ยัดไวครับโอ้แล้วในตีดีด้วย ไม่ง่ายนะผมมองแล้วนะสำหรับเจ้าแสงมรกตครับ โอ้แล้วดูครับ พลิกมาโอ้โดนหมัดอีกครับโอ้ทำท่า แม่ทำท่าไม่ดีครับ โอ้ต้องกอดพักหายใจไว้เลยครับแสงมรกต โอ้ยแล้วต่อแพงด้วยครับ ไป เอาศอกแล้วศอกมาแก้เจอศอกสวนคืนครับ ไล่ในไล่แขนตีไปครับเด่นชัยตีได้ตีไปครับ โอ้มวยรองจะ ยิ้มหวานอีกหรือเปล่าครับ ซ้ายไปครับ อีกมาครับโอ้ในทำได้ดีเลยนะเด่นชัย โอ้กองเชียร์แดงนี่ว้าวุ่นกันใหญ่แล้วครับตอนนี้ครับ ตีไป ตีไปครับตีไปครับโอ้ยเด่นชัย โอ้มัวลองด้วยนะ แยบไปโอ้ศอกขวาอีกครับ กดคอได้ด้วยครับ โอ้แสงมรกตทำอะไรไม่เป็นแล้วครับตอนนี้ครับ ขวาหลุดโดนขวาสวนครับ โอ้ทำอะไรไม่เป็นแล้วครับแสงมรกตตอนนี้ ยุ่งแล้วครับ ซ้ายหลุดอีกโดนขวาไป แม่จะจับทุ่มครับทุ่มไม่ลงครับ โอ้เป็นเรื่องแล้วครับตอนนี้ครับ เป็นเรื่องแล้วตอนนี้โดนศอกขวาอีก โอ้ทำอะไรก็ดีไปหมดแล้วครับเด่นชัย กดมาครับคาไว้ครับหมดยกที่3ครับ ยก4ปล่อยตัวมาครับเลทข้ามมาอยู่ที่น้ำเงินแล้วครับต่ออยู่3ช่วงตัวเลยครับตอนนี้ครับ ดูครับ มุมแดงนี่สั่งเดินเต็มกำลังแล้วด้วยครับ ความสนามบุกไปเลยครับแข้งซ้ายโดนกวาดทุ่มทิ้งลงไปครับ โอ้โหแสงมรกตครับ ผู้เด่นชัยนี่มาดีจริงโอ้โหดูงัดศอกขวาด้วยครับ โอ้ฝ่ายแดงนี่ได้เปรียบเขาทุกอย่างนะขึ้นมาก็ต่อแพงเหลือเกิน โอ้แล้วดูครับ ตีไว้ครับ โอ้นอกในนี่ได้หมดเลยครับเด่นชัย ไม่ตื่นเต้นอะไรเลยครับ ขอรัดไว้ครับ โอ้ขาขวาคาไว้ด้วย ตีไว้ ตีไว้ตีไว้ ตีไว้ตีได้ตีไปครับ ทันไม่ทันครับเดี๋ยวก็รู้ครับแสงมรกต ไอ้โอ้คาไว้ครับ ดันเข่าคาไว้ครับเด่นชัย ไปครับไป หน้าได้ครับ โอ้ทำไม่ค่อยชัดเจนครับแสงมรกต โอ้ยโดนขวา ต้องออกให้เยอะกว่านี้ครับ โอ้อยากชนะต้องออกเยอะกว่านี้ครับ โอ้ดูครับไล่แขนกดคอ โอ้ทำได้ดีเลยครับโชคดีจัดเลยครับเด่นชัยครับไฟนี้ สุดยอดครับ ไอ้ ดูครับขวางหน้าครับ ขวางหน้าคาเข่าเรียบร้อยครับ เดี๋ยวล็อกเงียบแล้วครับตอนนี้โอ้ <coughs> ตีไปครับ มันทำได้ก็ทำไปครับ เวลายังมีครับ โอ้ยศอกซ้าย หมดยกที่ 4ครับ <laughs> ดูลีลาพี่เลี้ยงครับ เอาครับมาชมกันต่อยกสุดท้ายครับปล่อยตัวมาครับ แดงตอนนี้อาชีพอีก 500,000นะ หมัดอย่างเดียวครับบนล็อกตะโกนมาครับ 500,000เอาไปเลยครับหมัดอย่างเดียว น็อกได้เอาไปเลยครับโอ้ยแข้งขวาต่อย ไม่มีราคาตอนนี้ โอ้ยศอกขวาครับ โอ้โดนก็ให้เหมือนกันนะเด่นชัย แต่อย่าประมาทนะบอกให้นะหมัดมวยครับ โอ้โดนจังมาหล่นได้เหมือนกันนะ ทำเป็นเล่นไปครับ โดนอีกแล้ว ต้องระวังตัวเหมือนกันนะ อย่าเพิ่งปล่อยอย่าเพิ่งชะล่าใจครับ ตามศอก ขอไว้ครับขึ้นเข่า เงียบแล้วตอนนี้ ว่าล็อกเงียบแล้ว รอระฆังครับตอนนี้รอระฆังครับ รอระฆังแล้ว เรียบร้อยครับหมดยกสุดท้ายครับเดี๋ยวรอดูผลการชูมือกันครับ โอ้ไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะผ่านได้ชิวๆเลยครับเด่นชัยครับ โอ้ลูกขยันล้วนๆเลยครับ โอ้เป็นรองเยอะเลยนะก่อนชกเนี่ย <laughs> ดูครับเต้นรอเลยครับเหมือนรู้ครับ <laughs> โอ้เหมือนรู้ครับ เรียบร้อยครับน้ำเงินครับ เด่นชัยครับ โอ้ชนะคะแนนเจ้า แสงมรกตไปได้ครับโอ้หักปากกาเซียนเลยครับ ฝากกันกดไลค์กดแชร์ก็คอมเมนต์พูดคุยได้เหมือนเดิมครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ